รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลองทอนไป
K-Farm
เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณที่ททบ ห้า แห่งนี้รับชมพร้อมกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ที่สำคัญรายการ K-Farm เรามุ่งมั่นที่จะทำให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงเป็นฐานผลิตเกษตรกรเป็นฐานผลิตองค์ความรู้ทางการเกษตรและเป็นฐานที่มั่นเพื่อการทำให้ภาคเกษตรของไทยเข้มแข็งต่อไปในอนาคต K-Farm ฟาร์มทันสมัยสืบสานเกษตรกษัตริย์ไทยส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลก K-Farm สัปดาห์นี้ผมขอพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีออกไปทางด้านภาคตะวันออกแน่นอนที่สุดถ้ามาทางภาคตะวันออกเรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นจุดเด่นของที่นี่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรท่านต้องติดตาม K-Farm วันนี้ให้ต่อเนื่องจนจบรายการท่านยังสามารถติดตามรายการ K-Farm ผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าชอบตอนไหนติดตามผ่านช่องทาง YouTube K-Farm ที วี ได้ตลอดเวลาท่านผู้ชมที่เคารพครับ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีแห่งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาที่วิทยาลัยแห่งนี้เมื่อวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นมาทรงเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบ เรื่องราวความผูกพันระหว่างสถาบันกษัตริย์กับภาคเกษตรกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงจะเป็นอย่างไรวันนี้เชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวน ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีอีกหน้าที่หนึ่งค่ะ จุดเริ่มต้นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีเริ่มต้นการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครั้งนั้นตั้งเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมชลบุรีนะคะ และเมื่อปี สองพัน พันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนประกอบไปด้วยการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพและหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงในกลุ่มวิชาพืชศาสตร์สัตวศาสตร์แล้วก็ประมงค่ะณวันนี้ที่นี่ประสานความร่วมมือร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบในการจัดการเรียนการสอนร่วมกันเพื่อให้เกิดการบูรณาการทรัพยากรร่วมกันในการจัดการศึกษาดังนั้นการจัดการเรียนการสอนที่นี่ส่วนหนึ่งใช้คุณครูจากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบซึ่งมีความพร้อมทางด้านขององค์ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของช่างอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอนทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกประสบการณ์จริงจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของช่างอุตสาหกรรมนำมาประยุกต์ใช้ในการ ทำการเกษตรของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีค่ะสาขาวิชาที่มีการจัดการเรียนการสอนที่โดดเด่นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีก็คือสาขาวิชาประมงค่ะด้วยองค์ประกอบสองส่วนก็คือสภาพความพร้อมของที่ตั้งนะคะประกอบกับเรื่องของความพร้อมทางด้านของคุณครูและบุคลากรรวมถึงครุภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆที่สามารถมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนตอบโจทย์เรื่องของสาขาประมงได้อย่างครบวงจรค่ะในปัจจุบันนะคะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีได้ต่อยอดนำองค์ความรู้ต่างๆที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยเนี่ยสู่ชุมชนยกตัวอย่างเช่นล่าสุดก็จะเป็นเทศบาลตำบลบ้านฉางนะคะที่ขอความร่วมมือเรามาในการ เอ็ม โอ ยู ทางวิชาการร่วมกันในการเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการนะคะทางด้านของการปลูกพืชนะคะแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการทางด้านอื่นนะคะในการจัดการเรียนการสอนที่จะตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนซึ่งในการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะส่งคุณครูนะคะเข้าไปช่วยในพื้นที่ให้กับชุมชนนะคะรวมถึงร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีณบัดนี้เรามีลักษณะของการตอบคำถามให้กับชุมชนนะคะในการที่จะให้คำแนะนำในการทำการเกษตรใน ลักษณะที่เป็นถามตอบตามความต้องการนะคะซึ่งตอบโจทย์ตรงความต้องการของชุมชนความภาคภูมิใจของพวกเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงเสด็จเปิดงานอกทครั้งที่สามสิบเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะซึ่งยังความภาคภูมิใจและปลาบปลื้มให้พวกเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีเป็นอย่างยิ่งค่ะในครั้งนั้นพระองค์ท่านทรงปลูกต้นประสักแดงไว้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีซึ่งถือเป็นมิ่งขวัญของพวกเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีที่จะระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้ทรงเสด็จมาณที่แห่งนี้อย่างความปลาบปลื้มใจให้กับพวกเราและเป็นแนวทางยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราที่จะร่วมกันพัฒนาเยาวชนของอาชีวศึกษาเพื่อสนองพระเดชพระคุณพระองค์ท่านสืบไปค่ะ
เมื่อลมฝน บนฟ้ามาเลีย
นั่นคือสาระดีๆความผูกพันระหว่างสถาบันกษัตริย์กับเกษตรกรของไทยพักสักครู่เข้าช่วงหน้าไปช่วง Modern College กันครับ
รากครอนถอนไป แต่เหล่าไม้กลับ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งในยุค New Normal โควิด สิบเก้า วันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนักเรียนนักศึกษาเทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของวิทยาลัยเพราะที่นี่ต้องเป็น Safety College Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีวันนี้ขอพาท่านผู้ชมไปชมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นการบูรณาการระหว่าง เอ ไอ กับงานฟาร์มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่นี่น่าสนใจมาก Modern College ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ภูมิใจนำเสนอครับ
แนวคิดนี้เราต้องการสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในยุคของ Thailand สี่จุดศูนย์ โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้เป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบปิด แล้วก็วนน้ำมาใช้นะครับ เป็นระบบ อาร์ อี เอส นะครับ คือเราจะรีไซเคิลน้ำนะ โดยระบบของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เรากรองน้ำทั้งหมดนะน้ำทั้งหมดจะผ่านการกรอง แล้วก็เข้าสู่ระบบ ยู วี นะเพื่อฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำน้ำมาใช้นะครับในระบบการใช้น้ำก็จะมีระบบการกรองน้ำตลอดนะครับ แล้วในระบบการใช้น้ำอีกนะก็จะมีตัวกำจัดโปรตีนนะตัวกำจัด skimmer กำจัดของเสียในกลุ่มของไนโตรเจนเพื่อวนน้ำกลับมาใช้นะครับ แล้วก็ในระบบการทำงานทั้งหมดเนี่ยเรามีระบบให้อาหารอัตโนมัติ ซึ่งสามารถจะควบคุมผ่านมือถือนะควบคุมการให้อาหาร ควบคุมการหยุดการให้อาหาร แล้วก็มีระบบการติดตามคุณภาพน้ำแบบ real time real time หมายความว่าเราสามารถดูได้ตลอดเวลา โดยคุณภาพน้ำนี่จะส่งผ่านระบบเว็บไซต์นะครับ ดูผ่านระบบมือถือ แล้วเราจะทราบว่าน้ำในบ่อปลาของเราเนี่ยคุณภาพเป็นยังไง พี เอช เป็นยังไง ดี โอ เป็นยังไงนะคุณภาพน้ำมันมีปัญหาหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันจะมีวงจรปิดดูแลระบบทั้งระบบนะครับ เพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยเมื่อเรานำมาใช้งานแล้วเนี่ยผลคือว่าเราจะได้ผลผลิตที่คุ้มค่านะการใช้อาหารอาหารที่ผลิตได้ ถ้าเป็นสัตว์น้ำก็จะเป็นสัตว์น้ำที่เป็นอาหารปลอดภัย จากนั้นทั้งระบบก็จะเป็นระบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือเราจะใช้น้ำหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระบบทั้งหมดหมุนเวียนกลับมาใช้นะทำให้การเป็นการลดต้นทุนและก็รักษาสภาพแวดล้อมโดยหลักการระบบนี้เนี่ยควรจะเป็นปลาที่มีต้นทุนการผลิตสูงเพื่อความคุ้มค่าข้อดีของมันคือเราสามารถเลี้ยงได้อย่างหนาแน่นนะครับและก็ให้ผลตอบแทนที่สูงชนิดที่เลี้ยงเนี่ยก็เน้นเป็นปลาสวยงามนะตระกูลปลาคาร์ฟหรือปลาที่ต้องการการเลี้ยงแบบพิถีพิถันหรือถ้าเป็นปลาธรรมดาเราสามารถจะเลี้ยงอย่างหนาแน่นกว่าปกติได้เนื่องจากระบบน้ำเนี่ยจะปลอดสารพิษปลอดภัยและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีตัวนี้เป็นตัวอย่างหรือการสาธิตนะครับเราได้เผยแพร่กับผู้เรียนให้ชุมชนได้ได้ทราบแต่ว่าการที่ชุมชนจะนำไปใช้นั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการปรับใช้นะครับระบบของเราเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่การใช้น้ำเริ่มต้นยาวไปตลอดทั้งกระบวนการจนถึงการบำบัดน้ำแต่ถ้าเกษตรกรจะใช้นะผู้สนใจนำไปใช้เนี่ยอาจจะเลือกใช้เฉพาะบางตอนก็ได้นะเช่นอาจจะใช้ระบบกรองน้ำระบบบำบัดน้ำระบบติดตามอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะประมาณนี้ครับ
ศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรหลายแห่งประสบความสำเร็จด้วยเส้นทางอาชีพหลากหลายมาก หนึ่งในความหลากหลายนั้นคือศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จจากการมีอาชีพในการออกแบบตกแต่งสวน คุณเสกดวงเพชร ศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรี เป็นเพชรเม็ดงามของที่นี่ ประสบความสำเร็จจากอาชีพนี้ คนที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ถ้าจะมาเรียนและเดินบนเส้นทางนี้ประสบความสำเร็จแน่นอน ดูเรื่องราวของเขาในช่วงเพชรเกษตรครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ วันนี้มู่มาที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ วิทยาลัยแห่งนี้เก่าแก่เกือบ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ สร้างบุคลากรลูกศิษย์ลูกหามากมายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณเสกดวงเพชรค่ะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ได้มาเปิดบริษัทพนาวันแลนด์สเคปเป็นนักออกแบบภูมิทัศน์ตกแต่งสวน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณเสกค่ะ ว่ามีวิธีการออกแบบตกแต่งสวนอย่างไร และเขามีประสบการณ์ทางด้านตกแต่งสวนที่ไหนบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้คุณเสกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อนายคุณเสกดวงเพชรนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรกรรมชลบุรีนะครับ รุ่นที่ ยี่สิบสี่ ครับ อาชีพหลักๆก็คือทำเรื่องงาน landscape จัดสวนออกแบบนะครับ ถามว่ามีพื้นฐานมีแรงบันดาลใจพื้นฐานก็คือว่าเป็นคนเกษตรมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เกิดมาก็เจอสวนหลายๆอย่างที่ผสมผสานกันแต่มันไม่ใช่สวนที่แบบเป็นสวนแบบตกแต่งแบบสวยงาม ดังนั้นพอเราเรียนมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกซึมซับ พอเราเรียนประถมมัธยมปุ๊บเราก็รู้สึกว่ากลับไปเราก็ต้องไปเจอสวนเกษตร กลับไปเราไปเจอเงาะมะม่วงลิ้นจี่ลำไยแล้วก็ทำเรื่องพวกนี้ แต่นี้ก็เลยตัดสินใจเข้าไปเรียนเกษตร ตอนไปเรียนเกษตรเนี่ยทีแรกคิดว่าอยากเรียนเรื่องไม้ผล
ค่ะ
ทีนี้พอไปเจอวิทยาลัยเกษตรสมัยนั้นเนี่ยเด็กเรียนเยอะมากเกือบเกือบ สามพัน คนสมัยผมเรียนนะเนาะมันมีวิชาเขาเรียกว่าวิชาเอกวิชาหนึ่งคือไม้ประดับเราสนใจ
ค่ะ
เราก็เลยไปเรียนเรื่องไม้ประดับ สมัยนั้นก็จะมีท่านอาจารย์สุรางทับขัน อาจารย์พิเชษฐ์อาจารย์บำรุงพวกนี้ฮะก็อาจารย์ท่านเนี้ยก็จะเป็นเหมือน
ค่ะ
เหมือนแรงบันดาลใจให้เราเพราะว่าตอนเรียนท่านก็มาพาเราทำแปลงปลูกไม้ประดับปลูกดาวเรืองสมัยก่อนเพื่อส่งนอกอะไรเงี้ยฮะมาปลูกในในที่ที่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ แสดงว่าสมัยยุคนั้นก็เรื่องไม้ดอกไม้ประดับเฟื่องฟู
เฟื่องฟูครับสมัยนั้นยังไม่มีวิชาภูมิทัศน์มันจะมีวิชาพืชสวนแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับวิชาไม้ดอกไม้ประดับภูมิทัศน์เนี่ยมามีทีหลังนะครับคำว่า landscape เนี่ยมามีทีหลังเราเรียนจนเราเรารู้สึกว่าเราชำนาญเพราะว่าสมัยเรียนเกษตรเนี่ยเราได้ไปฝึกงานในสถานที่ที่แบบเป็นเบอร์ต้นๆของโลกคือสวนนงนุช
อ๋อค่ะ
เราไปเรียนรู้เรื่องไม้ประดับระหว่างที่เรียน
อาจารย์
อาจารย์ก็จะส่งเราไปฝึกงานใช่ไหมฮะและช่วงนั้นอาจารย์ก็เหมือนเราเราไปเรียนเนี่ยพอเรามีรถเราก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นคืออาจารย์บอกเฮ้ยไปรับงานกันไปปูหญ้ามั่งไปอะไรสมัยก่อนพัทยามก็จะเฟื่องฟู
ลงมือปฏิบัติจริง
เราก็ลงมือปฏิบัติจริงครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานของเรื่องงานที่เรามาทำเป็นอาชีพเนี่ยก็ได้มาจากวิทยาลัยเกษตรเนี่ยได้จากคุณครูครูบาอาจารย์ที่นั่นที่ปูพื้นฐานให้เรา
ค่ะ
ครับ
คุณคุณเสกได้ออกแบบสวนต่างๆ แล้วก็จัดภูมิทัศน์ที่ไหนมาบ้างมั้งคะ
ถ้าถามว่าที่ไหนบ้างอะ <laughs> ทั่วประเทศนะฮะแต่ถ้าเอาในโซนพัทยาเนี่ยจะมีตั้งแต่ ซีแซนซันซีแซนซันรีสอร์ทล่าสุดก็ที่ไม่ไม่ช้าไม่นานก็โรงแรมแกรนด์พาราโซที่เป็นหกดาวอันนั้นก็เราเป็นคนออกแบบนะฮะแล้วถ้าอย่างโครงการที่เป็นที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆก็อย่างเอเชียทีคนั้นเราก็ร่วมทำให้กับคุณเจริญนะครับตอนนั้นก็ร่วมกับศิษย์เก่าเกษตรเหมือนกันแต่เป็นเกษตรศรีสะเกษคุณบุญโฮมเหมสันอันนั้นก็แล้วก็ทำหลายที่เยอะมากครับ
อ๋อ อนาคตมีแผนที่จะทำอะไรต่อไหมคะ หรือว่าที่ที่นี่ก็เห็นเอ่อที่บ้านนี้ก็เห็นจัดสวนเองด้วย
ที่บ้านเนี่ยนะครับมันดูว่าเป็นสวน landscape ไม่ได้แล้วครับ <laughs> มันเป็นสวนที่แบบว่าตรงนี้พื้นที่สิบหกไร่อันนี้ต้องบอกเลยว่าซื้อตอนสมัยเรียนเกษตรซื้อซื้อเงินผ่อนเพราะสมัยนี้ซื้อไม่ได้แล้วสิบหกไร่สมัยนั้นซื้อไร่ละหลักหมื่นเดี๋ยวนี้ไร่ละสามล้านกว่าแล้วตอนตอนที่เรามาทำเนี่ยเพิ่งมาทำได้ประมาณสิบสามปีสิบเข้าสิบสี่ปีก็คือเมื่อก่อนนั้นเขาปลูกมันดังนั้นเราก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้แล้วที่นี่เลยพยายามเน้นให้เป็นสวนป่าเน้นเป็นสวนป่าอย่างเดียวเลยให้เพื่อให้เกิดความร่มรื่นจนตอนเนี้ยสวนสิบหกไร่ที่บ้านสวนบุญเนี่ยได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรมาหกปีแล้วว่าเป็นพื้นที่ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ที่มีแมลงทับเยอะที่สุดในภาคตะวันออกถึงเวลาช่วงฝนเนี่ยก็คือช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนั้นเนี่ยแมลงทับที่นี่จะเยอะแล้วที่นี่ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วเราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งเรื่องงานสวนที่จัดสวนทั้งเรื่องสวนเขาเรียกว่าไร่นาสวนผสม
ค่ะ
ให้กับรุ่นน้องตอนนี้ก็มีนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรบางไทรมาฝึกงานกับเรา
อยากให้คุณเสกพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จหน่อยค่ะ
คือสิ่งหนึ่งคือเราต้องลงมือทำเองถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเองในทุกๆเรื่องเราจะไม่รู้เหมือนอย่างเราพูดเรื่องอ่ะผมเน้นเรื่องงานผมโดยตรงงานจัดสวนเนี่ยผมถูกฝึกมาตั้งแต่เรื่องการปูหญ้าการแบกหญ้าเป็นตั้งๆเป็นมัดๆเงี้ยอาจารย์สุกิจอาจารย์บำรุงเนี่ยจะบอกเลยว่าเฮ้ยปูงี้นะคือสมัยนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเพื่อนไปด้วยกันสิบคนเนี่ยทุกคนปูได้สิบเมตรแต่ผมเนี่ยจะปูได้ยี่สิบเมตรคือเราต้องลงมือทำเองทุกอย่างเลยจับจอบเองทำเองแล้วเราจะรู้รู้เวลาที่เราลงไปว่ามันได้งานขนาดไหนเพราะนั้นเวลาเรามาทำกับทีมเนี่ยถ้า เราทำมาก่อนเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทีมที่ไปอย่างเงี้ยเขาทำงานได้เท่านี้เท่านี้เนี่ยมันจะโอเคไหมเราจะไม่โดนหลอกเพราะฉะนั้นเคล็ดลับความสำเร็จมีอย่างเดียวเลยคือถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องลงมือทำคุณต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความสุขเป็นเป้าหมายของทุกชีวิตพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสอนเราเรื่องความพอเพียงความพอเพียงมีกรณีตัวอย่างในหลากหลายพื้นที่มีคุณลักษณะแตกต่างกันไปที่ชลบุรีแห่งนี้มีกูรูเกษตรท่านหนึ่งชื่อประทีปมายิ้มเป็นต้นแบบของความพอเพียงเขาใช้ชีวิตอย่างไรโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นธงชัยในการดำเนินชีวิตวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีภาคภูมิใจนำเสนอเรื่องราวของกูรูเกษตรท่านนี้ครับ
ความเชี่ยวชาญของจังหวัดชลบุรีเราด้านการเกษตรนะมันหลากหลายมากเพราะว่าเราติดทะเลติดภูเขาทางด้านอีกฝั่งก็ติดแม่น้ำมันจึงมีชาวไร่เกษตรแบบชาวไร่ชาวสวนชาวนาแล้วก็ประมงทีนี้การเกษตรที่ผ่านมาเนื่องจากชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้เปรียบก็อยู่ในเขต อุตสาหกรรม แล้วก็อยู่กับ center ของ อี อี ซี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีเราจึงเน้นว่ามันเป็นสังคมเมืองการเรียนการสอนพัฒนาทั้งหลายเนี่ยควรจะเป็นเกษตรที่ผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อรองรับ อี อี ซี ในอนาคตเราจะเน้นด้านไบโอเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อก้าวไปสู่ความเป็น smart farmer แต่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโดยนำพลังงานที่มีอยู่มาใช้บังเอิญของเราที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นเครือข่ายของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีของเรามีครบทุกฐานการเรียนรู้นะครับเป็นต้นแบบให้จุดเด่นสินค้าเกษตรของชลบุรีเรานะแยกเป็นทางด้านพืชนะฮะไร่อ้อยมันสำปะหลังสับปะรดมะพร้าวทางด้านฝั่งทะเลก็อาหารทะเลแห้งของฝากทั้งหลายกุ้งหอยปูปลาประมาณนั้นนะครับการเกษตร เบื้องหน้าต่อไปเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ อี อี ซี แน่นอนเป็นเมืองท่องเที่ยวเกษตรท่องเที่ยวมาละอาหารปลอดภัยมาแล้วครับสิ่งแวดล้อมต้องรักษาไว้อย่าทำลายนะครับการใช้เทคโนโลยีชีวภาพต้องมีแน่นอน smart farmer ไม่งั้นเราจะผลิตอาหารไม่เพียงพอและไม่ทันต่อความต้องการการบริโภคควรจะเป็นหลักของผสมผสานเพราะการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเกษตรกรเราก็เป็นหนี้เป็นสินกันทั่วแล้วนะวิทยาลัยเกษตรชลบุรีเราก็มุ่งเน้นทางด้านนี้ผลิตอาหารปลอดภัยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวประชากรที่อยู่จะเข้ามาอีกหลายหมื่นคนประมาณนั้นนะครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเราจะมีความสุขกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนั่นคือตัวอย่างที่ท่านได้เห็นพักสักครู่ครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
นวัตกรรมทางการเกษตรมีหลากหลายรูปแบบมาก มีทั้งสิ่งประดิษฐ์ มีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย สุดแท้แต่ว่าวิทยาลัยต่างๆ จะใช้สิ่งอะไรมาเป็นประโยชน์ต่อการเพาะการปลูกการเลี้ยง หนึ่งในนั้นคือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลากัด เขาใช้สมุนไพรตัวหนึ่งมาเพื่อการเลี้ยงปลากัด แล้วทำให้ปลาสวยงามชนิดนี้มีคุณภาพในการผลิต เรื่องราวของการเพาะเลี้ยงปลากัดโดยใช้สมุนไพรจะเป็นอย่างไร ร้อยแปด นวัตกรรมที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีภูมิใจนำเสนอครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะครับมันมาจากภูมิปัญญาพื้นบ้านครับที่ชาวบ้านใช้ใบหูกวางหมักปลากัดนะครับแต่เราคิดว่าใบหูกวางอ่ะมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นก็เลยเราเราวิจัยตัวอื่นที่เป็นสมุนไพรตัวอื่นของพื้นถิ่นประเทศไทยก็เลยพบว่ามีพวกดอกคำฝอยใบจากตามตำราของแต่ละภาคครับมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสมุนไพรของแต่ละพื้นถิ่นที่เขาใช้หมักปลากัดของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับมาวิจัยแล้วก็มาต่อยอดว่าสมุนไพรของแต่ละที่ไม่เท่ากันอย่างหูกวางเองนะครับการออกฤทธิ์ของแทนนินในหูกวางเองก็แต่ละพื้นที่ความเข้มข้นก็ยังไม่เท่ากันเลยเราก็เลยมาศึกษาต่อยอดในตัวตัวนี้ครับเหตุใดถึงต้องเอาสมุนไพรมาหมักใช่ไหมครับเพราะว่าสมุนไพรอะครับช่วยยับยั้งแบคทีเรียในน้ำเพราะปลากัดอะครับมันคือการเลี้ยงในโหลในที่กักขังแคบๆเพราะฉะนั้นเลี้ยงนานๆเข้ามันจะเกิดแบคทีเรียการที่เอาสมุนไพรลงไปครับมันมีแทนนินในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อก่อโรคอื่นๆมันก็เป็นเหตุผลให้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยครับในประเทศไทยครับสมุนไพรที่นิยมใช้หลักๆเลยก็เริ่มจากใบหูกวางครับอย่างแรกแต่ตอนหลังอ่ะพบว่าแต่ละภาคครับมีสมุนไพรแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างโซนใต้ครับใบหูกวางอาจจะหายากเขาก็จะใช้ใบจากซึ่งสารออกฤทธิ์ในแทนนินมันยับยั้งแบคทีเรียได้เหมือนกันเราก็เราศึกษา ใช้ survey ไปเรื่อยๆแล้วก็ดึงของแต่ละที่มาวิจัยดูทางเหนือบางเหนือกับภาคกลางบางที่ครับใช้ใบตองแห้งก็มีแล้วก็ภาคกลางที่ที่นิยมกัดปลาครับก็บางทีก็ใช้สีเสียดอย่างล่าสุดที่นิยมใช้กันนะครับในในในวงการวิทยาศาสตร์ก็มีดอกคำฝอยครับซึ่งซึ่งมันจะมีสารออกฤทธิ์อื่นนอกจากแทนนินแล้วก็มีพวกสารเสริมฤทธิ์อย่างอย่างในคนกินไปก็จะสุขภาพดีถูกไหมครับพอเรามาวิจัยก็หมักปลาปลาก็สุขภาพดีดีกว่าพวกใบหูกวางที่เป็นพื้นถิ่นที่ไทยใช้มาเป็นร้อยปีแต่นั่นแหละข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างสูงครับถ้าเทียบกับใส่กับไม่ใส่ครับตัว control กับตัวทดลองครับถ้าตัวทดลองคือที่ใส่ที่ความเข้มต่างกันมีผลเห็นที่ชัดเจนนะครับคือปลาปลาค่อนข้างแข็งแรงหนึ่งคืออย่างที่เรารู้กันคือมันยับยั้งแบคทีเรียใช่ไหมครับแล้วสองเวลาใส่ไปหมักมันเกิดความเป็นกรดเพราะฉะนั้นแบคทีเรียแล้วก็ความเป็นกรดมันทำให้ปลา active มากขึ้นเพราะปลาพื้นถิ่นของไทยชอบชอบความเป็นกรดมากกว่าความเป็นด่างครับขั้นตอนในการใช้สมุนไพรของปลากัดนะครับคือแรกเกิดถึงประมาณเจ็ดวันอะยังไม่แนะนำเพราะว่าความเป็นพิษของแทนนินมันยังค่อนข้างมีอยู่แล้วก็ในปลาแรกเกิดอะมันยังทนไม่ค่อยได้แล้วอีกอย่างที่ที่กล่าวไปในขั้นต้นคือมันมันมีความเป็นกรดเพราะฉะนั้น หนึ่งถึงเจ็ด วันแรกอ่ะไม่ไม่แนะนำให้ใส่แต่หลังจากนั้นอ่ะก็ก็พอใส่ได้ครับค่อยๆเริ่มเพิ่มความเข้มข้นไปจนอายุเต็มวัยก็คือสามารถทนความเข้มข้นได้ปกติการใช้สมุนไพรของปลากัดนะครับนนิยมใช้ใบแห้งมากที่สุดครับเพราะในกลุ่มใบสดนะครับมันจะมียางไม้ที่ที่เป็นพิษเป็น toxic อยู่เพราะฉะนั้นสมุนไพรทุกตัวครับจะใช้แห้งเกือบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มากมายสาระหลากหลายเรื่องราวกับ K-Farm ของเรา K-Farm วันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการ ท่านสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่าน YouTube ช่อง K-Farm ที วี เพจดร.สุภชัยศรีล่า ถ้าท่านจะช่วยแชร์สาระดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆจะกราบขอบพระคุณยิ่ง K-Farm วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัดที่สนับสนุนรายการ ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
เมื่อลมฝน บนฟ้ามาเลี้ยว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยังกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง